สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมนะครับคันนี้รีบเลยนะครับ Toyota 3ห่วงนะครับ ออโต้น้ำมันล้วน 1.6 นะครับ 29,000 บาทนะครับ ขายก่อนจัดสภาพนะครับ เรียกว่าขายตัดนะครับ ใครสนใจรีบโทรเจรจานะครับ นี่ผมตามตั้งแต่เขาไปซื้อรถนะครับ เขากำลังขับกลับนะครับ รถนี่ไปดูได้ที่สุพรรณบุรีนะครับ ราคาแบบนี้ถือว่าสุดยอดครับ ยังไม่ได้ ทำอะไรสวยงามนะครับ เพิ่งไปซื้อมา นี่ผมก็ตามติดคนขายคนซื้ออยู่นะครับ ลองชมดูก่อนถูกใจหรือเปล่านะครับ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพนี้นะครับ จัดไปเลย 29,000 บาทนะครับ ตามไปรอดูรถได้ที่สุพรรณนะครับผม นี่เลยนะครับ ถ้าสนใจอย่างไรโทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ สวยมากสภาพดี เอาไปเก็บนิดหน่อยก็ใช้งานได้ ถ้าไม่เก็บก็ใช้ได้ครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขายตัดราคาก่อนทำเก็บสีนะครับ